ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปเดือนนี้คงไม่รอดแน่ๆ
ร้อนก็ร้อนหิวก็หิว
เอ้า บัวแต้ม
กินอะไรดีอะพี่แต้มวันนี้
สั่งเยอะๆเลยแล้วกัน
นี่เมนูค่ะ
เออฉันเอาก๋วยเตี๋ยวเนื้อพิเศษนะแต่ขอเป็นน้ำตกแล้วก็กะเพราเนื้อผัดซีอิ๊วปีกไก่ทอดน้ำปลาสามชั้นทอดน้ำปลาแล้วก็
อืม แล้วก็เอา
ขอโทษนะคะ
บัวแต้มดาว ป้ายูเป็นยังไงบ้าง
ก็สบายดีอ่ะ
ใช่ก็เนี่ย แม่ ฝากความคิดถึงมาหาแกด้วย
อืม
ขอบใจนะแล้วฉันจะแนะนำนะวันนี้ร้านฉันมีกุ้งเผาด้วยนะพวกเธออยากลองไหม
เอาดิงั้นขอเป็นกลับบ้านแล้วกันนะ
เออฉันขอเป็นตัวใหญ่ๆแล้วก็สดๆนะเออเอาสักสองที่แล้วกันไม่อยากแย่งกันกินอ่ะอืม
ได้เลยเดี๋ยวฉันทำไปฝากป้ายูด้วย
อืม เออน้องคะเอาโกโก้ปั่นด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ยร้อน
เร็วๆหน่อยนะคะหิว
ใช่ค่ะโอ้
คุณช็อปคะทำไมไม่บอกไปตรงๆล่ะคะว่าร้านของเราปิดกิจการแล้วเพราะว่าไปไม่รอด
แล้วจะบอกทำไมล่ะ บัวกับแต้มดาวอ่ะก็มากินอิ่มแค่มื้อเดียวร้านฉันคงไม่ขาดทุนไม่มากกว่านี้หรอก แล้วอีกอย่างหนึ่งนะแต้มดาวกับบัวเขาก็เป็นญาติของฉัน เธอไม่ต้องมายุ่งได้ปะ
ก็ได้ค่ะแต่ว่าสิ้นเดือนนี้คุณช็อปจ่ายเงินเดือนให้จ๋าด้วยนะคะบัญชีเดิมแล้วก็ห้ามโอนช้าด้วยค่ะ
ชิมซิ แต่วันนี้อากาศร้อน อะไรอ่ะ
เป็นยังไงบ้างพวกแกกับข้าวอร่อยไหม
โอ้โหซอฟจานนี้ก็ใช้ได้อยู่นะแต่จานนี้มันเค็มมากเลยอ่ะเปลี่ยนให้ใหม่หน่อยได้ไหม
จริงเหรอ
อืม
ได้ดิเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะ แล้วพวกแกกินกันอิ่มไหมอ่ะอยากสั่งอะไรเพิ่มหรือเปล่าสั่งได้เลยนะ
สั่งใหม่ดีกว่า
สั่ง สั่งเพิ่มแล้วก็เอากลับบ้านนะ
ได้เอาอะไรมั่งอ่ะ
อื
จ๋า
ม
มารับออเดอร์หน่อย
ฉันเอากุ้งชุบแป้งทอดแล้วกัน
ส่วนฉันเอากุ้งแช่น้ำปลาแล้วกัน
แล้วก็อยากกินอะไรที่มันเป็นน้ำน้ำมีอะไรแนะนำไหมอ่ะ
ต้มแซ่บต้มแซ่บกุ้งอร่อยนะ
เออใช่ต้มแซ่บกุ้งขอเป็นตัวใหญ่ๆนะ
เอาเป็นสองที่เลยแล้วกันเนาะ
อืม
ได้
คุณช็อปคะ กุ้งที่ร้านเรามันหมดแล้วนะคะ
กุ้งหมดนี่ เธอดูแลสต็อกไงให้มันหมดเนี่ย หมดก็ไปซื้อสิ
ค่ะ
เมื่อไหร่มะตูมจะมาเนี่ย
นั่นดิช้ามากเลย
มันไง
อ่ะ
โอ้ย
มาแล้ว
มาแล้ว
กว่าจะมาได้
อืมพวกฉันกินอิ่มหมดแล้วเนี่ย
อืมนั่นน่ะสิ
รถติดมากเลยอะ
เออแกถ้าแกอยากจะกินอะไรอ่ะแกสั่งได้เลยนะแต่ฉันอ่ะอยากจะแนะนำเมนูกุ้งอร่อยมาก
ใช่
หรอ
อืมสั่งเต็มที่เลยแกน้องน้องน้องสั่งอาหารหน่อยค่ะ สั่งเต็มที่เลยนะ
เมนูกุ้งอร่อยใช่ไหม
อืม
งั้นพี่เอากะเพรากุ้งแล้วกันครับ อ่ะบวกไข่ดาวให้พี่ด้วยนะ
กุ้งเผาก็อร่อย
กุ้งเผาก็อร่อย
อืมใช่
เอากุ้งแม่น้ำเผาที่หนึ่งครับ เครื่องดื่มมาเป็นน้ำเปล่าแล้วกันอ่ะบวกข้าวสวยให้พี่จานหนึ่งด้วยนะ เครื่องดื่มเป็นน้ำเปล่านะ
ค่ะ
เอาแค่นี้แหละ
แค่นี้นะคะ สั่งกันไล่ยาวกินแค่นี้ไปแล้วกันเออ คุณช็อปคะคือว่าโต๊ะนั้นนะคะเขาสั่งออเดอร์เพิ่มอะค่ะ
แต่ฉันขอดูหน่อย
นี่ค่ะ
จริงด้วยนี่ เอ้าแล้วนั่นมันโต๊ะญาติฉันนี่ เธอไปทำงานได้แล้วเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ค่ะ
แล้วเย็นนี้แกไปไหนดีอ่ะ
อ๋อเย็นนี้ก็ต้องกลับไปเคลียร์งานต่อนะ
คุณมะตูมครับผมเห็นออเดอร์คุณมะตูมทำไมดูแปลกๆจังเลยครับข้าวเปล่าไข่ดาวแล้วก็น้ำเปล่าเนี่ยนะครับ คุณมะตูมจะกินอิ่มเหรอครับ
ฮะ
ฮะ
มันจะเป็นไปได้ยังไงอะช็อปเมื่อกี้เราสั่งไปตั้งเยอะนี่
นั่นดิ
ใช่ครับเมื่อกี้ผมสั่งไปตั้งหลายเมนูเลยนะ
สงสัยจ๋าพนักงานเสิร์ฟของผมน่าจะ จดออเดอร์ผิดอะครับ เอางี้ดีกว่าครับพวกเธออยากสั่งอะไรอะสั่งกับฉันได้เลยเดี๋ยวฉันจดออเดอร์ให้
เออไม่อ่ะพวกฉันอิ่มแล้วแหละ ตูมอยากสั่งอะไรก็สั่งเลยนะ
งั้นเดี๋ยวผมเอาเหมือนเดิมแล้วกันครับ กะเพรากุ้งไข่ดาวแล้วก็กุ้งแม่น้ำเผาที่หนึ่ง เอาข้าวสวยเพิ่มจานหนึ่งส่วนเครื่องดื่มเป็นน้ำเปล่าครับ
ได้ครับ แค่นี้นะครับ
แค่นี้ครับ
เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
อ้าว
เนี่ยญาติพวกฉันเองชื่อว่าช็อป
เหรอ
ใช่
อืมก็ดูหน่วยก้านดีนะร้านน่าจะ ลูกค้าเยอะเลยมั้งเนี่ยใช่ไหม
เป็นไงบ้างอร่อยไหม
รสมือดีเลยแหละ
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะช็อปสำหรับอาหารมื้อนี้ที่เลี้ยงพวกฉันอะ
ใช่
อิ่มมากเลยแหละเออแล้วกุ้งเผาอะเอาไปไว้ให้ในรถหรือยัง
เรียบร้อยแล้ว แล้วนี่พวกเธอจะกลับกันแล้วใช่ไหม
อืม
ใช่
เดี๋ยวกลับกันเลย
ถ้างั้นก็กลับบ้านดีๆนะ ไว้วันหลังมาใหม่นะครับ
ไปมาตุม
ครับ
ไว้เจอกันนะ จ๋าเก็บโต๊ะหน่อย
ได้ข่าวมาว่าที่ร้านอาหารกำลังจะปิดกิจการ พวกเราจึงอยากจะมาช่วย ก่อนหน้านี้ที่มากินฟรี เพราะได้ข่าวว่าลูกค้าไม่พอใจในรสชาติอาหาร พวกเราจึงอยากช่วยกันชิม แล้วก็เทสอาหารให้
โอ้สีสันน่ากินจัง ทำไมมันเค็มแบบนี้วะเนี่ย นี่ทำให้คนกินแล้วเหรอวะ รสชาติแบบนี้ให้กินฟรีไม่กินเลย ไม่จงไม่จ่ายไปแล้วตังค์
เวลาพนักงานรู้ว่าเป็นญาติกัน ก็ปรุงรสอาหารดี อร่อย แล้วก็ให้เยอะ แต่พอเป็นลูกค้าทั่วไป ก็ลดคุณภาพ ลดปริมาณ
ขอบคุณครับ ทำไมมันได้น้อยจังวะเนี่ย
เฮ้ย แบ่งข้าวใส่กล่องทำไมอะ โอ้โห ทำไมมันได้เยอะแบบนี้เนี่ย ว้าวน่ากินจังเลย อืม อร่อยมากเลย
เพราะอย่างนี้ร้านถึงอยู่ไม่ได้ ไปไม่รอดสักที
จ๋า ร้านเนี้ย คงน่าจะอยู่รอดไปอีกสักหนึ่งเดือน
ใช่เหรอคะคุณช็อปเฮ้ยหนูดีใจด้วยนะคะ
แต่ว่าผมจะไล่คุณออก
ฮะทำไมต้องไล่จ๋าออกด้วยคะ
ทำไมนะหรอก็เพราะว่าเธออ่ะไม่มีใจบริการ ไม่เหมาะสมกับร้านของฉันเลยสักนิด แล้วอย่างหนึ่งอ่ะเธอไม่ซื่อสัตย์ด้วยออกไปร้านผมได้แล้ว ขอบคุณนะที่ช่วยกันในวันที่ลำบาก
ไม่เป็นไรช็อปยังไงเราก็เป็นญาติกันสู้ๆนะ
ขอบคุณมาก
บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะ
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวฉันเก็บให้นะคะ
ขอโทษนะคะขอโทษจริงๆนะคะ
เฮ้ย เงินฉันหายไปไหนเนี่ย ต้องเป็นลูกค้าคนเมื่อกี้แน่ๆเลย เฮ้ยแล้วจะทำยังไงดีเนี่ย แจงแจง
อะไร
ทำยังไงดีอะคือเมื่อกี้ฉันกำลังเอาเงินอะไปทอนให้ลูกค้าโต๊ะนู้นอะแต่ว่าโต๊ะเนี้ยน้ำเขาตกอะแล้วฉันก็ก้มเก็บให้อะแต่พอเงยหน้าขึ้นมาตังก็หายไปแล้วอะ
นี่เธอใครจะไปเชื่อเธอเนี่ยฉันถามหน่อยฉันว่าเงินเนี้ยเธอเป็นคนเอาใส่กระเป๋าตัวเองมากกว่า
แจงแต่ฉันพูดจริงๆนะ
ไหนๆเธอก็มาละดีเลยเก็บโต๊ะให้ฉันด้วยนะฉันจะไปเก็บโต๊ะโน้น เร็วๆด้วยล่ะ
แจง
น้องเก็บตังค์ด้วยครับ
ค่ะ ทั้งหมดห้าร้อยแปดสิบบาทค่ะ
อ๋อพี่ลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่รถอะน้องเดี๋ยวพี่ไปเอากระเป๋าตังค์มาแป๊บนึงนะ
สแกนจ่ายได้นะคะ
เฮ้ยไม่สแกนหรอกแค่นี้เองเดี๋ยวพี่ไปเอากระเป๋าตังค์ที่รถแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่เอามาให้
ได้ค่ะได้ค่ะ เฮ้ยทำไมป่านนี้ลูกค้ายังไม่มาอีกนะ แค่ไปที่จอดรถแค่นี้เองอะ นี่ฉันโดนหลอกอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ๊ยแล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย แจง เมื่อกี้ฉันโดนลูกค้าโต๊ะข้างบนอะ หลอกกินแล้วไม่จ่ายอีกแล้วว่ะ
นี่เธอเธอเพิ่งมาทำงานใหม่เธอก็โดนแบบนี้แล้วนะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ เจ้าของร้านเนี้ยเข้มงวดแล้วก็ดุมากๆเลยนะ ฉันว่าเดือนเนี้ยเธอไม่เหลือเงินเดือนแน่ๆเลยอะโดนหักหมดแน่เลย ถ้าเป็นฉันนะฉันคงลาออกไปแล้วแหละไม่อยู่ให้เขาหักเงินเดือนหรอก คนก่อนๆเขาก็อยู่ไม่ได้เพราะแบบนี้แหละ เนาะฉันไปนะ
เอ่อน้องครับเก็บเงินด้วยครับ
ค่ะ โต๊ะคุณลูกค้าสามร้อยบาทค่ะ
อ๋อรอแป๊บนะครับ อ่ะพันหนึ่ง ไม่ต้องทอน
ขอบคุณมากค่ะ
นี่ เฟรม ทริปเนี้ยเรามาแบ่งกันสองคนไหม
ฉันไม่กล้าทำอย่างนั้นหรอกนะแจงกฎของร้านอ่ะเขาบอกว่าถ้าได้ทิปมาก็ต้องไปใส่กล่องรวม
จะใส่กล่องรวมทำไมทิปตั้งเยอะ
แต่ฉันไม่กล้าทำหรอกนะฉันกลัวโดนไล่ออกอ่ะ
ถ้าแกไม่แบ่งฉันขอแล้วกันนะ แกเนี่ยจะไปแบ่งคนอื่นให้เสียเวลาทำไม แกมันโง่ เข้ากล่องได้แล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะ น่ากินจัง
แจงเมื่อกี้แกลืมเก็บเงินลูกค้าคนเมื่อกี้หรือเปล่าอ่ะ
โอ้ ตามไปตอนนี้คงไม่ทันแน่เลยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปตามให้นะ คุณลูกค้าคะเมื่อกี้คุณลูกค้าลืมจ่ายตังค์อะค่ะ
พูดอะไรของเธออ่ะ ฉันจ่ายให้เด็กเสิร์ฟอีกคนนึงไปแล้ว
อ้าว
ผู้จัดการมา สวัสดีค่ะผู้จัดการ
สวัสดีค่ะ
ผู้จัดการคะ
ว่าไง
เฟรมสร้างความเดือดร้อนให้ร้านค่ะไม่เก็บเงินลูกค้าค่ะ
แจงแกพูดอะไรอ่ะ
อย่างนี้ผู้จัดการต้องไล่ออกเลยนะคะปล่อยไว้ไม่ได้ค่ะผู้จัดการ
ใช่ ปล่อยไว้ไม่ได้ ต้องไล่ออกสถานเดียวเท่านั้น
ไล่ออกเลยค่ะผู้จัดการ
แต่เป็นเธอนะที่ฉันจะต้องไล่ออกอ่ะ
ทำไมเป็นหนูล่ะคะผู้จัดการ
เธอคิดว่าฉันกินหญ้าเหรอทุกวันนี้ฉันกินข้าวนะ และฉันก็รู้เรื่องทั้งหมดแล้วว่าเธอทำอะไรลงไปบ้าง
เนี่ย ทิปเนี้ยเรามาแบ่งกันไหม
จะดีเหรอแจงฉันไม่กล้าทำอย่างนั้นหรอกนะ
เธอมันโง่ ไหนไหนพวกเธอได้เท่าไหร่กันอะ
นี่ไง
เดี๋ยวมาแบ่งกัน
ฉันได้สี่ร้อย
เดี๋ยวเรามาแบ่งกัน นี่
โห
ฉันฉกมาจากเด็กเสิร์ฟหน้าโง่คนนั้นไง
ยอดมากเลย
ได้เท่าไหร่เนี่ย
มาแบ่งกันแบ่งกัน
พันสี่ยี่สิบใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่
ได้เท่าไหร่อะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
คืนนี้บุฟเฟ่ได้เลยนะเนี่ย
ยายแจงเป็นนางนกต่อให้พวกสิบแปดมงกุฎนี่เอง
โอเคปะล่ะ
ก่อนดีที่เจอดีแน่ พนักงานที่ไม่ซื่อสัตย์แบบเธออ่ะฉันไม่เลี้ยงไว้หรอกฉันไล่เธอออก
ผู้จัดการคะอย่าไล่หนูออกเลยนะคะหนูขอโทษค่ะ
ไม่ต้องมาขอโทษเก็บคำขอโทษไว้เลย คนอย่างเธออ่ะเอาเปรียบเพื่อนร่วมงานอย่างนี้มันจะทำงานด้วยกันได้ยังไงออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
ค่ะ
เออผู้จัดการคะดิฉันจะโดนไล่ออกไหมคะที่ลูกค้ากินแล้วไม่จ่ายอะค่ะ
ฉันไม่ไล่เธอออกหรอกเฟรม ฉันรู้ว่าเธอเจตนาดี และฉันนะก็ไม่หักเงินเดือนเธอด้วย ลำพังเงินเดือนพนักงานเสิร์ฟของเธออ่ะ มันก็ไม่ได้มาก ฉันหักเธอไปอ่ะเธออยู่ไม่ได้ แต่ร้านฉันน่ะ เสียหายแค่นี้ฉันอยู่ได้ เอาเป็นว่าเธออ่ะ คงความซื่อสัตย์นี้ไว้แล้วกันนะเฟรม
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ